คนใกล้ชิดแอนทอง ตอบแบบนี้ถึงดราม่า ไม่ชวนเบลล่าเล่นละคร กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนที่ชาวเน็ตถกกันแซ่ดเมื่อมีคนไปตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดชื่อดัง Pantip เนื่องจากมีข้อสงสัยว่าทำไมแม่แอนทองไม่เคยชวนเบลล่ามาเล่นละคร เบลล่าอยู่ในฐานะสุดฮอตระดับเบอร์หนึ่งของวิกคลองเตย ที่ตอนนี้มีงานโฆษณาชุกมาก จนนางร้ายนอกจอบางคนถึงกับตาร้อน ต้องหาพรรคพวกออกมาล้อมวงนั่งนินทา คงเพราะถูกปาดหน้าไปหลายงาน เจ้าของกระทู้อยากถามว่าทำไมระดับอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องสามอย่างแม่แอนทอง ถึงไม่เคยชวนนางเอกเบอร์หนึ่งในปัจจุบันอย่างเบลล่ามาร่วมงานด้วยคะ ขอบคุณค่ะ งานนี้ทำเอาเกิดเป็นประเด็นถกเถียงต่างๆ ถึงสารพัดสาเหตุ ทั้งวิเคราะห์จริงจัง รวมไปถึงแอบจุดชนวนดราม่าเบาๆ ล่าสุดสื่อดังข่าวสดบันเทิง ขอเคลียร์เรื่องให้แบบชัด โดยต่อสายตรงไปสอบถามเรื่องนี้กับทางคนใกล้ชิดของแอนทองประสม ก็ได้คำตอบว่า แอนเคยติดต่อให้เบลล่ามาเล่นละครอยู่หลายเรื่อง แต่ฝั่งของเบลล่าปฏิเสธ ส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบจริงๆว่าติดขัดจุดไหน อาจจะเป็นการไม่ลงตัวในด้านของเวลาหรือคาแรคเตอร์ตัวละครก็เป็นได้ ซึ่งแอนทองเองก็เข้าใจดี เจ้าตัวยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าเคยมีดาราเบอร์ใหญ่ๆ ที่ปฏิเสธละครตัวเองเช่นกัน ก็คงเป็นเวรกรรมที่ในอดีตตนเองก็เคยปฏิเสธงานของผู้จัดการรายอื่นเช่นกัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ